นางสาวจารุวรรณจันเป่งเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวพัฒนาคงพรหมเมธเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวนิชารีพฤกษ์อนันต์เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวตีชดาหวังพิทักษ์เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวพันธิราชัยผาติสุขเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวรัตดาวันสีเหลืองเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาววนารีสุวรรณศรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวณัฐการชยาพรเกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวธนาพรขาวผ่องเกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวปานิสลาเพชรดินเกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวสราวดีอรุณแสงเกียรตินิยมอันดับสอง นายอินทัศน์รัศมีสว่างเกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวเกวรินทร์เสือโรจน์ นายจักรพงษ์สนธิสุวรรณ นางสาวจิรภาทองพิมล นางสาวจุฑามาศเขียวดำ นายชัชวาลจิรสาวภาพ นายชายแดนแสงมณี นายณัฐนนท์ยอดเจริญ นายณัฐพงษ์สุพรรณผิว จ่าอากาศตรีทศพลพลตรง นางสาวพัชรินทร์อุดมสาลี นายธนทรสุพรรณดี นายธนพลเชษฐกิจ นายธนพัฒน์กิมทรงชนะสิน นายธนวัฒน์เนนทรัพย์ นายทัชพลปิ่นมาลัย นางสาวนริศลาไผ่รอด นายนิรุตพรรัตนพันธ์ นางสาวนิตการถาวรวิชัยดิษฐ์ นางสาวนุจรีจันทรสอน นางสาวปทุมทิพย์แก้วพริ้ง นางสาวปนัดดาอกจำปา นายพรวิทย์นิมิตกุล นางสาวประภัสสรจันทร นางสาวปรียาเวชกุล นางสาวปิยพรชัยยูเขต นายพุทธิพงษ์ผิวอ่อน นางสาวเพ็ญสุขระยับพันธ์ นายพลศรีโพสุข นายภาคินศรีทัศน์ นางสาวมัทนาอินทวิหก นายรัชมงคลอิทธิเตโชชัย นายรุจิกรหวานแก้ว นางสาววรกัญญาวงศ์สุโต นางสาววรรณภาล้ำเลิศ นายวรันธรสังขาว นางสาววันเพ็ญสอนแก้วใส นางสาววันวิสารอดมา นางสาววาสนาแจ้งกระจ่าง นางสาวสศิรดาแสงบัว นายสลาวุธตันตราภรณ์ นางสาวสุจิตราสุขสมัย นางสาวสุนิตาริมปณิธิวัฒน์